five item ที่เป็น essential ใน closet ของ Valentine
ถ้าต้องมีก็ต้องเป็นกระเป๋าเนาะที่มาของคำว่า beauty is pain เราสามารถใส่ติดตัวได้มันเป็นความสนุกอะเรารู้สึกว่าจิวเวลรี่มันสนุกนะเออ
แบบว่า เออจริง เออถูกต้อง Hi guys กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเข้าสู่รายการ CEO Secret อีกแล้ว เขาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ beauty blogger แล้ว เขาเนี่ยเป็น ceo แล้วนะคะ แบรนด์ Valichain ก็คือ Valentine นั่นเอง
เย้ สวัสดีค่ะ วาเลนไทน์นะคะ
อ่ะ ไม่รีรอแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
อืม
วันนี้อย่างที่เรารู้ว่า Valichain เนี่ย เป็นแบรนด์จิวเวลรี่ที่แบบว่าอะไรนะคอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์ก็คือใส่ได้ทุกวันค่ะ เพราะว่าเราเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ waterproof jewelry นะคะ ทนกันน้ำกันเหงื่อไม่ลอกไม่ดำไม่เขียวติดผิวนะคะ
ก็เลยอยากรู้ว่า Valentine อ่ะมีอะไรที่เป็น
อืม
five item ที่เป็น essential ใน closet ของ Valentine อือหือ
เป็นคนที่ชอบใส่จิวเวลรี่มาก ถ้าเราจะทำแบรนด์ของตัวเองอะอย่างแรกที่คิดถึงเลยก็คือน้องต้องทน
อือหือ อ่า
น้องต้องใส่ได้ยาวๆ ใส่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัววัสดุเขาเนี่ยเป็น stainless steel นะคะ แล้วก็เราทำการ coating แบบหนามากๆ
อ่าคอลีน
ฉีดน้ำหอมทาแอลกอฮอล์แบบที่แห้วนอะไรเงี้ย
โอ ย
คือได้หมดเลย รุ่นวินิต้านะคะ
อ่า
หรือไม่ก็วันซิล หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ย ที่ใส่ได้ตลอดอย่างเราตอนนี้ก็คือใส่ หนึ่งจุดห้า อยู่นะคะ
แล้วมันใส่ได้กับทุกลุคเลย
อืม ถูกต้อง
จะไปลุคทำงานไปลุคอีเวนต์ไปเดทไปอะไรเงี้ยคือได้หมด
อืม แล้วถ้าเป็นต่างหูอย่างเงี้ย
ต่างโห
ก็จะมีรุ่นนี้อ่ำวอนนี้ มีทั้งหมด สาม ไซส์ อย่างที่เราใส่อยู่เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ spoiler alert หนึ่ง
เออสปอยเลอร์
แหวนก็เช่นกัน
อ่านี่เราก็ใส่อยู่
วิดาเลียมินิ แล้วก็รุ่นที่คุณเจนใส่อยู่ ก็จะมีวิดาเลียชัปปี้กับครูซองฟาซิเลีย น่ารักมาก อันนี้คือขายดีมาก แล้วก็สองอันเนี้ยหมดสต็อกไปนาน แล้วก็กำลังจะเข้ามาแล้ว
ทำไมมันซื้อยากซื้อเย็นขนาดนี้
คลิปนี้
Valichain มันจะปังอะไรขนาดนี้
รู้ป่าวว่าแบบ มีคนทักมาด้วยแบบไม่ซื้อแล้วนะ
เออ
ซื้อยากซื้อเย็นขนาดนี้เลยบอกขอโทษค่ะคุณลูกค้า
<laughs> อย่าเพิ่งดราม่าลูก
อ่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ที่อยากจะแนะนำสำหรับจิวเวลรี่นะคะ ก็คือสร้อยข้อมือ ก็จะเป็นรุ่นวานี้ ซึ่งเราว่ามันเรียบแต่จบเข้าได้กับทุกเฉด ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบผิวสีค่อนข้างขาวอย่างคุณเจน
อ๋อ
หรือว่า ผิวสีแบบสองสีแบบเราทองของ Valichain เนี่ยก็ไปได้หมด
คำถามต่อไปก็คือว่าจุดที่ยากที่สุดของการบริหาร Valichain คืออะไรคะ
เจ้าของแบรนด์มือใหม่ปะ
อ่ะ ceo มือใหม่
คือ Valichain มันเหมือนแบบเป็นการเริ่มต้นลองทุกอย่างใหม่หมดเลยถ้าให้พูดถึงสิ่งที่ยากที่สุดก็ขอมีสองเรื่องละกัน
อือหือ
เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องสต็อก อย่างที่คนรู้กันว่าของมาไวไปไวหมดไวมาก เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเราจะต้องแบบ forecast ยังไง
เขาพยายามแก้ให้ทุกคนได้ของทุกคนอยู่นะคะ
พยายามแก้ไขอยู่นะคะ
เออ อ่ะ แล้วอย่างที่สองคือ
อย่างที่สองคือเรื่องคน การหาทีมเข้ามาทำงานด้วยอะไรเงี้ย เพราะอะไร ปกติแล้วเราเป็นบล็อกเกอร์เราทำงานกับตัวเอง
คนเดียว
ก็เลยแบบใหม่มากกับการแบบเลือกคนมาทำงานด้วยอะไรเงี้ย
อ
อันนี้คือสิ่งที่ยังต้องเรียนรู้อยู่
ื ม
คุณเจนแนะนำได้นะคะคุณเจนก็คือมีลูกน้องเยอะมากเช่นกัน
โอ้ย อันนี้แบบเจนเสริมละกันเจนเสริมละกันอันในฐานะที่เราก็เปิดมาก่อนครึ่งปีเนาะการทำองค์กรให้ดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราต้องการให้เขาอะทำงานดีเพื่อให้เราขายรวยอย่างเดียวนะ
อืม อืม
คือมันเป็นการที่อยากพัฒนาคนด้วยพอพัฒนาคนหลาย
อืม
ๆคนพัฒนาด้วยกันเนี่ยมันก็จะเป็นการพัฒนาองค์กรให้ดีขึ้นไปอีก
อืม อืม ถูกต้องนี่เห็นด้วยมาก
อืมเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราอยากจะรู้ว่า item ที่ สอง นอกจากจิวเวลรี่แล้วเนี่ยที่เป็น main หลักของเราเนี่ยอะไรที่เป็น
อืม
essential ต่อไปของเรา
จริงๆแล้วที่แบบว่ารู้สึกว่าติดตัวมากๆเลยนะ ก็คือน้ำหอมที่ต้องฉีดตลอด อันนี้คือถือเป็นกลิ่นที่บ่อยที่สุดละกันนะคะ ในทุกๆวันอะไรเงี้ย ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็จะต้องเป็นกลิ่นนี้ อันนี้คือ เอ็ม เอฟ เค Baccarat Rouge ไฟว์ฟอร์ตี้ ไปไหนคนก็ทักว่ามันเป็นกลิ่นที่เออเข้ากับเราจังเลย
อืม ให้คุณริชาโดออกเสียงได้ไหมคะ มันจะฝรั่งเศสกับเยอรมันนี่มันใกล้กันไหม นี่บอกอีกนิดนึงว่าวาเลนไทน์เขามี partner นะคะ นี่ก็อีก ceo หนึ่งหนึ่งท่าน คุณริชาโดนะคะ
ริคาโด
Hi.
ceo เออริคาโดริชาโด
ริคาโด ริคาโด
ริคาโด
คุณสรวนมากค่ะ
sorry man sorry sorry อ่า you read it ดิ
And the name of the fragrance is Baccarat Rouge five forty.
อ่า โอเค
อืม นี่คือ part หลักแล้วก็
อือหือ
part ใหญ่มากที่ทำให้แบรนด์แบบเกิดขึ้นมาได้นะคะ
อ่า
What do you do in Valichain?
The customers basically get a fair price, right? And we have enough stock. I try to see how much we sell, try to look back, try to forecast. I just care more like, you know, that we offer a fair price at all times.
อืม
Try to see what's out there on the market. I try to make it cheaper. I try to like, but still be profitable and uh, make sure it's a good product and people are happy with it.
อืม
ว้าว นี่แปลว่า ceo เขาโฟกัสมากเลยว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าได้ของที่คุ้มและราคาคุ้มค่าที่สุด
อืม
You guys เนี่ยทำงานกับแฟนเนี่ยเคยทะเลาะกันหรือเปล่า มีจุด balance ยังไง
We learn now that if we have two different opinions on things, then like depending on if it's more my area, then I will just do
อือฮึ อือฮึ
อ๋อโอ เค
my idea.
อืม
If it's her area, then she will do her decision.
อ่า ก็คือคือ you guys แบ่ง
อืม
role กัน โอเค สมมติ you ทำ
อืม
control ด้านนี้ you ก็เป็น boss ด้านนี้ไปเลยอ่ะ
ถูกต้อง
แล้วไหนทางคุณ valichain มีไหมเมื่อกี้ไปหัวเราะอีอีอูอีเนี่ย
คือแบบจำไม่ได้ว่าแบบเรื่องอะไรแต่ส่วนมากเป็นเรื่องที่เขาพูดกันเช่นแบบว่าอ่ะสมมติดีไซน์อย่างเงี้ยเราชอบแบบนี้เขาก็จะฟังเราแหละแต่ว่าเขาก็จะแบบมี
อ่า
opinion ของเขาว่าแต่ฉันไม่ได้ชอบแบบเนี้ย
อ
แต่เธอไปคิดเองแล้วกันว่าเธอจะเอาไม่เอาราคาอย่างเงี้ยนี่ว่ามันแพงไปหรือว่าเอ้ยนี่ว่ามันถูกไปออกความคิดเห็นได้แต่แต่ว่า
ื ม
final decision อ่ะก็ใครที่ดูแลตรงนั้นอยู่ก็เป็นคนตัดสินใจ
อ่าโอเค
อืม
work good team work เย้
เออ
ตั้งแต่มาทำงานด้วยกันอะความโรแมนติกมันแบบน้อยลงไหม
เออ
Um,
ไม่นะไม่ I don't think it affect us on
no, no,
on
no difference.
love life or anything like that, not at all.
No, no difference. Actually, better, even better, I would say,
Yeah, even better.
because you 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 spend more time with each other, you know.
อืม
อ่า
Yeah, and you have more to talk about, I would say. So it's it's a good thing.
ว้าว Thank you for
อืม
answering all the question นะคะ เดี๋ยวจะให้เอ่อริคาโดไปพักก่อน
อ่ะไปนั่งดูตรงนั้น
<laughs> Enjoy, enjoy.
Bye bye
Bye bye.
Thank you อ่ะเดี๋ยวคำถามต่อไปอยากจะมารู้ว่า item ที่ สาม ที่แบบว่าต้องมี essential คืออะไรบ้าง
ก็ถ้าต้องมีก็ต้องเป็นกระเป๋าเนาะขาดไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย่อันนี้ที่หยิบมารู้สึกว่าเป็นไปที่ใช้บ่อยที่สุดตอนนี้ละกัน
อา
Bottega Cassette คือเรื่องของเรื่องอะเราไปเจอสีนี้มาแล้วมันเป็นสี seasonal เป็นสีดำแล้วพอมันเป็น glossy แล้วมันแบบมันดูเก๋ขึ้นดูชิคขึ้น
หนังแก้วหนังแก้ว อืมถือว่าเป็นใบที่สามารถใช้ได้ทุกวันใช้ได้ทุกลุคแล้วก็ใส่ของได้เยอะกว่าที่คิดมากๆเนี่ย
อืม ถูกต้อง ถูกต้องแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแนะนำของแพงจังเลยเราจริงๆเรามีแบรนด์ที่แบบน่ารักน่ารักนะคะทุกคนที่เราก็ชื่นชอบในคุณภาพของเขาเหมือนกัน
อ่า
อันนี้คือ Talula
อ๋อสไตล์จะคล้ายๆกันเลยยังไง
อันนี้คือ Talula รุ่นกีซ่านะคะ คือสีเนี้ย so Valichain ก็เลยจัดมา
อืม
เราว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่คุณภาพดีคือดูดีจับแล้วแบบ
อ่ะใช่เป็นหนังแบบจริงจัง
เออหนังหนังจริงจังอ่ะ
ใหญ่มากคุณใส่แบบ
ใหญ่ ฉันใส่อะไรใส่ชาร์จ
เออ ชาร์จใหญ่ได้ขนาดเนี้ยปกติมันต้องเป็นกระเป๋าคอมพิวเตอร์ไหมตอนนี้คุณใส่ในนี้ได้เลยนะคะ
ถูกต้องเออ ใส่ได้เลยอืม
Essential ที่สี่เลย
เป็นแว่นตาละกัน เรารู้สึกว่ากันแดดแว่นแว่นตากันแดดเนี่ยเสริมลุคดีมาก เออ
เออดูแบบจบขึ้น
ใช่ เราก็แบบติดแว่นตากันแดด ก็เป็นอีกหนึ่ง essential ที่ที่ชอบที่ต้องมีตลอด
ที่ชอบที่มี อ่ะมีอันไหนที่ชอบไหมเป็นพิเศษไหม
รุ่นนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันค่ะ Bottega น่ารัก
อืม
อันนี้ก็ Dexola เนาะ อันนี้ก็Peggy Gou อย่างเงี้ย มันก็จะแบบเพิ่มลุคให้มันดูแบบชิคๆมากขึ้นอะไรเงี้ย
เออเก๋ขึ้นเออน่า
ใช่ไหมเออ
เออดูดีขึ้นมาทันที
ใช่
มาถึงคำถามสุดท้ายตามชื่อรายการนะคะ CEO Secret อยากจะรู้ว่า Valentine เนี่ยหรือว่า Valichain เนี่ยเรามี Secret อะไรในการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ วาลิเชนขายดีขนาดนี้
อืม สองอย่างหลักๆที่ strong มาก ๆ เลยอย่างแรกก็คือ ยู เอส พี นะคะ ก็คือ unique selling point ข้างหลังเขา brief มา
อ่า <laughs>
หลักๆเลยของ Valichain เนี่ยก็คือคุณภาพนะคะ เราชูเลยว่าเครื่องประดับของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ waterproof ไม่ลอกไม่ดำเนาะอย่างที่เล่าไปตอนต้นนะคะ
อืม เนี่ยใส่ได้ตลอด
ถูกต้อง แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือ branding ละกัน เราว่าเหมือน branding มันก็เสริมไปกับ
อือหือ
ยู เอส พี ด้วยอะ Jewelry brand อะมันสามารถทำให้แบบมีสีสันขึ้นมาได้โดยที่เราก็ยังมีความแบบสวยหรูอยู่มันเป็นความสนุกอะเรารู้สึกว่า Jewelry มันสนุกนะเออ
อื ม แบบว่า เออจริง เออถูกต้องอุ้ยถึงมันจะเป็น
มันทำให้คุณดูแบบชิคขึ้นแต่ก็ยังดู
ใช่ถือว่ามัน
sophisticate อยู่อืม
ใช่ถูกนี้ก็คือความลับของ ceo นะคะอ่ะเรามาถึงสุดท้ายด้วย
<laughs> อืม
Essential Item ข้อที่ห้า
เป็นรองเท้าแล้วกันเพราะว่าต้องบอกตรงว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ซื้อรองเท้าไม่หยุด โดยส่วนตัวแล้วก็คือรองเท้าที่ชอบเนี่ยมักจะเจ็บปวด อะไรนะ beauty is pain เอ
อ่ะ เออ Beauty is Pain
อ สำหรับคนที่แบบอยากจะแบบเป็นมือใหม่หัดซื้อรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเราว่า
อ่า
Hermes เนี่ยใส่สบาย
อ่ะมีคู่ขาวมารองเท้าแตะที่ต้องมี
เออไม่ใช่ อืมก็ต้องมีก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไม่มีก็ได้เพราะว่ามันแพงใช่ปะแต่โดยส่วนตัวชอบไงก็เลยเออจัดมาแล้วก็ใส่ได้ตลอดตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็น
อ่า <laughs> ต้องมี อืม อ่าอ่าไหนรุ่นที่สอง
เป็นส้นสูงที่ใส่บ่อยมากสกปรกมากข้างในนะคะ
<laughs>
Bottega รุ่น Stretch นะคะ สีแบบสีเป๊ะๆนูดๆอะไรอย่างเงี้ย ดีใส่บ่อย แล้วก็เทียบกับส้นสูงแบรนด์เนมทุกอย่างที่ซื้อมาแล้วว่ารุ่นเนี้ยใส่ได้แบบนานสุดสบายเท้าสุดแต่ก็ไม่ได้สบายแบบ
อ่า
โอ้โห จะเดินแบบเช้าเย็นๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็สบายในระดับที่ชีทำได้อะ
อ่ะมาอีกคู่หนึ่งมาอีกคู่หนึ่งคู่ที่เจ็ดที่สุด
เอาอะไรอีกอะ คู่ที่เจ็บที่สุดซื้อมาแล้วเปลืองเงินเลยปะ
อันนี้ เออเออซื้อมาแล้วเอามา
อ่ะเดี๋ยวไป
เอามาดูเอามาดู
อ่ะได้เดี๋ยวหยิบให้
คู่ที่เจ็ดที่สุดมาแล้วที่นี่อุ้ยนี่สวยนะ
มาค่ะ นี่เลยค่ะ ที่มาของคำว่า beauty is pain
<laughs>
มันเป็นอามีนามัวดีนะคะ
อามีนา
คือเห็นแล้วแบบกดต้องมีเอาพรีเลย
เอา
พรีมาปุ๊บเจ็บมาก
<laughs>
เจ็บมาก เจ็บอะไร
เธอฉันยังไม่ได้เอาไปสุดเลย ฉันแค่เอาหัวเข้าไปนิดหน่อยรู้สึกแล้วอ่ะ
มันรู้สึกเจ็บแล้วปะ รู้สึกเจ็บแล้วอะ
เพราะว่าเป็น พีวี ซี ปะ มันเกี่ยว
พี วีซีด้วยหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นโลหะเว้ยที่ทิ่มเท้าเธอตลอดเวลา
เออ โอ้โห
แต่ใส่ออกมาแล้วคือแบบคุณกลายเป็นคนแบบเรียวค่ะสวยหนึ่งคนแล้วด้วยเพชรด้วยอะไรด้วยมันเหลือค่ามาก
สวย เออปังมาก
ก็คู่นี้นะคะก็คือเหมือนแบบซื้อมาโชว์อะจริงนะ
Beauty is pain นะคะ
เออ
นี่คือ
เสียใจนะกูบอกตรงเสียใจ
อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ
อืม
ขอบคุณมากเลยสำหรับ
ยินดีค่ะ
five item essential in uh, Valentine Closet นะคะ แล้วก็ CEO Secret ทั้งหลายนะคะ ที่อุตส่าห์เอามาแชร์ให้พวกเรานะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะ
<laughs>
enjoy นะคะ ยังไงก็ตามอย่าลืมไปอุดหนุนด้วยอ่ะมีอะไรจะฝากไหม
ก็ฝาก Valichain ด้วยนะคะ
<laughs>
<laughs> ขอ tie-in ของเพื่อนด้วยได้ไหมไหนๆเพื่อนก็มาบ้าน
เอา tie-in ไหนๆจะมาแล้ว เอาเอามา
นี่คือโจอาไวท่าแอคช็อตโปรไบโอติกสิบสายพันธุ์สามารถลดสิวลดความมันบนใบหน้าได้กินแล้วผิวจะสุขภาพดี
อือหือ อ่า
นะคะ
อ่ะกินโชว์ไปแล้วหนึ่ง ตั้งใจทำทั้งคู่เลยเราก็อยากจะทำสินค้าออกมาให้กับแฟนคลับได้ของดีๆ
อืม
แล้วก็ทุกๆคนได้ของดีๆไปนะ
ถูกต้อง
เพราะงั้นนี่ก็ฝากทั้งสองแบรนด์ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อ่ะงั้นวันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บา ย